มาพี่น้องกราบสุขสำบายดีเด้อ หลังจากบริสุดท้ายคลิปเนาะ
เบิ้งเบิ้ง
หลังจากบริสุทธิ์ถ่ายคลิปพี่น้องย้อนว่าเอาลูกนี่แหละอยู่น้ำลูกนี่แหละ อยู่น้ำอีขี้ดื้อนี่แหละ ตลอด คำมันใหญ่ก็สิมีเวลาถ่ายคลิปอยู่พี่น้องอันนี้มันบ่ใหญ่จักเทื่อเฮาก็เลยไปใช้บ่ได้ เบิ่งแน่ลิ้นเมื่อกี้นี่พี่น้องขนม คำมันใหญ่เฮาปะมันไปได้เฮาก็ถ่ายคลิปไปหันไปนี่ได้แล้วพี่น้อง อันนี้อยากไปถ่ายคลิปก็ไปบ่ได้เพราะว่าแม่ เจ้านั้นก็แม่เมื่อบ้าน ปาลูกไว้น้ำพ่อ พ่อก็ต้องได้เอา
มุกขี้คุณนี่
<laughs> นั่นแหละพี่น้อง
เคยป้าเลยนี่
มันบ่มีเวลาถ่ายคลิป
อย่าสว่างคือหลายเลยผมยังไม่เคยป้าลูกเลยนี่
ชุดแต่ปะ
แต่เก่ามันก็ยังเคยยังป้าละ เคยบ่เคยป้าละอย่ามาว่านี่
เบิ่งแน่โตเปียกอยู่เลยนี่
ยัง
ลิ้น ลิ้นขนมลิ้นน้ำกินนี่โตเปียกอยู่นี่ มึงได้พอปัดเฮือนทักกันแล้ว มันลิ้นหกคือเก่าพี่น้องเบิ่งในขนม จักสิปัดแนวใดผม หมดขึ้นมาเต็มเฮือนแล้วจังไหน ฮะอาบน้ำได้จังหน่อยนี่ อาบน้ำได้ เด้อ ได้ไปเข้าเอ้ย เอาช่วงอยู่กับลูกก็ทายแต่กับลูกนี่แหละพี่น้องเอ้ยบัดนี้ ถึงจะบ่ได้ไปทางใดก็ทายแต่กับบีบได้เข้านี่แหละ เนาะ เบิ่งพัฒนาการมันใหญ่เติบโตไปนำกันเบิ่ง ความขี้ดื้อของมันนี่
คิดดื้อแห้งเลยลูกเฮาเดียวนี่
ขี้ดื้อกว่าฮอนแม่พี่น้องเอ้ยตะกี้แม่ยังแอบอยู่
ห้าง
แม่ยังแอบแต่ว่าตอนนี้ลูกนี่กลัวแอบแล้ว
ว้าวให้นี่ยัง
แต่ว่ามันมี แบบขี้เกียจจะกินเนาะมันมีคนมาหอมแล้วมันติดของเขานะขี้เกียจก็คือจุดด่างๆนั่นแหละเขาทายาให้ลูกอยู่เนาะทายาจุดด่างๆจุดด่างๆเขาเอิ้นขี้เกียจบ้านว่าแม่เอิ้น เนาะจะ ติดดำเด็กน้อยคนอื่นนะนะขี้เกียจจุดด่างๆด่างๆด่างๆ วะ โอ้ เฮ็ดเด้อพี่น้องเด้อนี่เฮ็ดปวก แม่เพิ่นต้ม เอามาให้เพิ่นกินคือสิบ่คาคอดอกเนาะ นั่นบ่ เมื่อบ้านบ่จังหน่อยฮะ เมื่อบ่นะอีพ่อฮะ เมื่อบ่บ้านไปอาบน้ำเนาะจังหน่อยเนาะ อาบน้ำเนาะ
ยังนำให้ลูกเลย
จังหน่อย นาทีเจ้าและอาบคอยเชียร์นี่นี่ คอยชีอันคอยชีเมี่ยนขนมบ่อนมันลูกอ่ะลิ้นนี่ อยู่กันสามคนพี่น้องเอ้ยเฮือน อันนี้เฮือนหลังใหม่เด้อบ่แม่นเฮือนหลังเก่าเฮือนหลังเก่าอยู่บ้านอาจารย์พี่น้อง ปกติก็สิหกเบิดได้แถวนี้เลย อันนี้เมี่ยนได้เลย มันก็เลยบ่อยากหกแน่พี่น้อง เบิ่งเบิ่งมันเคี่ยวขนมเคี่ยวเห็ดปวก ช่วงนี้เห็ดปวกออกหลายหลายพี่น้องเอ้ยผู้ใดก็ ผู้ใดก็เที่ยวมาขายให้เนาะฮู้ว่าเฮาซื้อตลอดแต่ว่าบ่คนมาขายบ่วานนี่บักหลายๆนึงพี่น้องบ่แม็กบ่มีเงิน เงินเมียเอาเมื่อเบิดวานนี่เมียเมื่อบ้านเนาะ ไหน ฮะ บ่ แม่ก็จักเปิดไปยัง โอ้ย มันอยากไปน้ำเจ้าเฮ้ย
อืม
ลูกอยากไปน้ำเจ้า นี่ จะเอามันหน่อยเด้อ คอยชิเมียนขนมนี่ บ่ลูกกินนี่
มาลูกมาจกเข่าพี่ มันมาจกเข่าพี่เอ้ย
คันบ่เมียนเบิ่งแน่แมงวันมาเลยเห็นบ่ แมงวันสิหลายเด้
มามาจกเข่ามาจกเข่าพี่
เอาก็เอาเลย
จกมันมามือคนแสบนี่นะ
ไปไปอยู่น้ำแม่เด้อ อ่ะนั่งอยู่นี่นั่งลง
อืมลูก
เอาลิ้นอยู่น้ำแม่นี่เด้อพอไปอันนั้นก็เด้อ
ยกเลย
เห็นบ่
แสบเลย
มันบ่
อย่าตั้งกล่องไว้สิ
มันสนใจกล้องพี่บ่
อืม
ลูกอย่ามานี่ สนใจกล้องแต่น้อยลีได้พี่น้องเอ้ยลูกว่าแม็ก
อืม อันยุ่นเสือจะนี่ดึงจิ้มซะลูกเอ้ย
ไงมาเลยให้เจ้าถ่ายคลิปดูๆเด้อ ให้เจ้าเป็นตากล้องเด้อถ่ายคลิปเด้อ เห็นบ่เห็นกล้องเลยอยากมาเอาโลด
เฮ้ย นี่นี่
นี่ ระวังยากอีหลีเด้ออีเบกเขานี่ได้เฮ้ยจับมันไปใส่ทิพข้าวฮะ จก เออ
อืมเนี่ย
<laughs>
เอาเลยลูกเอาที่ที่ลูกสบายใจลูก หยุด อย่าไป จะแม่นก็อุกใจเด้ ติ๊บเขาก็ให้จกแล้ว นี่เด้อ อืม จ้องพอจะที่มุนฮัลโหล
สนใจในกล่อง
มาให้ไปกับที่ให้แล้วเหรอ
เออมันมันให้กันปล่อยมัน บางวันจักมาแต่ใช้เห็นขนมปุ๊บ ปลารถเลยปลารถ ไปแล้วเลย
ไปแล้วไปอยากไปทางไหนกันดิ
พอบ่ให้
ทงเลยก็มันอยู่ห้องเก็บของแล้วเอามาให้มันหก
โอ้ว่าคิดว่าน้ำสิท่วมเนาะก็เลยเอาขึ้นมา
มันทำมันแบบบริหกพื้น
อันนี้ด่างกัดพี่น้องด่างดักป่าเนาะก็คือ น้ำมันแห้งแล้วเอา เอาเข้าไว้ก่อน ว่าว่าน้ำสิท่วมมันบ่ท่วมแล้วก็ยา เข้าไว้
มันมาไปมันบ่เห็นกล่อง
<laughs> เบิ่งในคันบ่เห็นกล้องแล้วก็อยู่ในนี้คันเห็นกล้องแล้วก็คานไปหารถได้ อีพ่อสิจับจะอาบน้ำมา
พามันอาบน้ำรถเฮ้ย
โอ้ขอไปเก็บเครื่องไว้ให้ลูกก่อน เก็บเครื่องตัวชี ที่บ่ได้ถ่ายคลิปลงขาดขาดเคินเคินถ่ายคลิปนะพี่น้องเอ้ยอยู่น้ำลูก นี่แหละ ซักเครื่องให้ลูก ปกตินี่เป็นมียิงเนาะซักเครื่องให้ลูกเป็นแม่เนาะ อันนี้พออันนี้บ่แม็ก อันนี้ บ่แม็กเบิ่เลยซักนี่ เดี๋ยวจะเอาไปนุ่งให้ลูกก่อนสิมาบ้านเนาะ จักแห้งหรือยังแห้งเลยแหละเพราะว่าบ่แม็กปั่นหมาดเนาะ ปั่นหมาด หอมหอมหุยหุย ตัวนี้ก็ตากไว้ก่อน บ่แม็กได้สักพี่น้องเอ้ย นับแต่เครื่องเมียเครื่องลูกเครื่องตัวเองเนาะ เมียนเฮือน สิถ่ายทุกปีก้าวเลยบัดนี้มา มันแน่ได พอได้ขนมลูกพี่น้อง เพื่อนมาแม็กกับพี่น้องเอ้ยบอลลินเพิ่นเด้อนี่เด้อ กับบ่ซูมาลินดอก วานนี่แดดบ่ออกพี่น้องเอ้ยบ่แม็กกับซักเครื่องกับมาตากในเฮือนนี่แหละจักสิอัพจักหยัง ก็โอเคแห้งอยู่
ลมลม ผู้พี่แหละ
ขี่อีกแล้ว บ่ลูกเจ้าขี่บ่ได้ดิฮะ ฮะ อีหล่ะขี้เอื้อบ่ลูก บ่ลูก ปลาขนมเต็มเบิด นี่ได้เครื่องตัว อีพ่อซักแล้วนี่หอมหุ้ยนี่ จังหน่อยอีพ่ออาบน้ำได้อีพ่อนุ่งให้เด้อ ห้องนอนก็จะกหกหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ
ลงลง
ก็สิประมาณนี้แหละ ห้องนอนยามลูกออกเนาะ โอ้ นะบ่เคยรีวิวห้องนอนจักเทื่อ ตั้งแต่เข้ามานอน ไปเข้าไปอาบน้ำไหมพ่อไป ไป
ไอ้ปกติโจมเขาไปหลังขี่น้ำมาแล้ว
ไปอิ่มได้เจ้า
ยัง เขาบอกเขาไปหลังขี่อยู่ก่อน
เอาเดี๋ยวสิถ่ายชีวิตประจำวันแต่เช้าฮอดค่ำให้พี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะเอา
อ่ะ มึงยังถ่ายยังไม่อิ่มนะ ไปไปเขาไปหลังขี่ก่อน
ไปไป เอาโจมเจ้าโจม
บ้องไปหลังนู้นก่อน
คือคืออุ้มอะไรโจมกันเนาะ
แบบ
หลายอย่างเอิ้นจักมียังในปากนะ ฮะเกี่ยวกับตุ้ยกับตุ้ยอยู่เฮ็ดปวกบ่
จักมาหูแล้ว
ไป ห้องน้ำก็อย่าโคกไง
แกะออกทางหลังมันก่อนเลย ก่อนที่เราเชื่อเอาแกะออกทางหลังก่อน
เปิดน้ำอุ่นให้ลูกก่อนไหม
ล้างขีดแล้วคนที่เราไปกินข้าวอีกได้นี่ กินให้มันอิ่มแล้วนะสิเมื่อผูกบริถือ คันถือข้าวเมื่อกับบริมีแนวกิน
เด้อเอาดึงขึ้นเจ้า ใช้มีต้นซื่อๆขี่เนาะ
ขี้
จวก
ยังว่าโต๊ดเรา ดูขี้อยู่ก็ยังปาดปาดปาดออกอยู่ก็ยังว่ามันตก สิบจักบ่ แน่เย็น
มาแกเสื้อให้เลย อ่ะอาบน้ำให้น้องไปเข่ากันเด้อพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวจะกระไหวมันสิแพ้คน
มาเดี๋ยวอีพ่อ
พี่พี่พี่
อย่ามาข้างนี้เด้อคอยถ่ายคลิปเด้อ
เออคนคนแพ้เลย
บังกันเอาไว้ เดี๋ยวนุ่งเครื่องให้ลูกก่อน นุ่งตัวนั้นบ่ลูกฮะ มันยังเปียกอยู่อีพอซักให้ เมื่อวานนี่ตอนแรงวานนี่พี่น้องมันเลยบ่อยากแห้งปานใด คันนุ่งเครื่องนี่นุ่งนุ่งซ่านี่ให้ได้พี่น้องเอ้ย ต้องนุ่งไวๆได้พี่น้อง ให้บ่พอใจเพิ่นเลย อ่ะ ซ่าน้อยหนึ่ง อันนี้เห็นบ่ ซ่าน้อยหนึ่งนี่จะให้เลยได้ บ่พอใจ โอ้โอ้แพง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  อันหนังอันหนังลูก นุ่งส่งก่อนนุ่งส่งก่อนไปเก่า ส่งแต่ละโตนี่ก็พอลืมซักให้นี่ มามามา เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เบิ่งตีนนี่ โอ้ยเนาะ แล้ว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 เอ่ะ สิพาเพิ่นมาเอาเห็ดปวกเนาะเขาบอกว่าเห็ดปวกมาเอาเด้อเขาอะ กองสาวพันเนาะ แพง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  ไป เป็นไรฮะ แอบอยู่พอลงเครื่องให้กะ บ่ แอบพอเฮ็ดไปยัง ฮะคนหู้ กำแพงของพ่อไป แม่ นะ
และขีดทีวีนะก็เห็นเลยเนาะ
ลิคีบสีใด
และขีดตัวหน่อยเด้
ลิคีบ
ตัวใหญ่ก็เลย
ตัวสีอยากออกแดงๆครับบ่
เออ
เห็นได้อยู่ในหันเด้
อืมบ่มี
อยู่ในหันหัน วานนี่ก็คีบอยู่หันเด้เห็นบ่
นี่พกไปก็ หาหมอนจักมาจากไส้
โอ แม่เพิ่นจี้เพียงเครื่องสินุ่งก็บ่นุ่ง จีหนัง หมดหมดสะพรจีหนัง
ที่ร้านยังบ่จุ
มึงนะลูก โอ้
ให้ใหม่ทิมมันเนาะ
เออ แนมเลย ถ้าอีพาเจ้าจีเป็น ขัวเอาตี ขัวสมอนฮ้อนฮะขัวขัวบ่ต้องใส่น้ำ
คนหู้แล้วคนหู้แล้ว บ่ต้องจี
ถึงความฮ้อนมันก็อ่อนเองมันแหละเออ แม่เจ้านี่คือปึกแถวะ
ตัวนี้ยามันทิ่มเลยนะเฮ้ยตัวน่ะ
อาบน้ำใหม่ๆแล้วเป็นอะไรฮะ อยากลงเอาลงก็ลง
ทิ่มเลยตัวน่ะหาคิ้วกับ คิ้วเลยมันอยู่บ่เป็น
ปอควันกุ้มๆ อีหล่าสิหายแล้วบัดนี้
บ่ให้ดอก
ควันเข้าตาจะบ่ลุก อือๆวะ ฮันเด โอ้ยอ่าอยากไปแล้วก็ไป สิมาแอบพ่อเด้ โอ้ อ่าควันเข้าตาเพิ่นว่าว่า พ่อย่อไปบน
เขาไปอยู่ในเขาไปอยู่ในพวกจะได้เมียเมียอาบน้ำแล้วเมียก็สิมา
มามาลิ้นอยู่บนของลิ้นเจ้าพี่เนาะ ลิ้นบ่ลูกอยู่พี่ ตะตุ้มตุ้ม หาเห็นบ่ เพิ่นบ่อยากเข้ามาลิ้นอยู่นี่ อยากไปลิ้นอยู่ไสซะ ฮะ เริ่มเอาใจยากแล้วได้เจ้านี่ได้ บ่ลูก ฮะ พอเริ่มเอาใจยากแล้วได้นี่ สิพาขี่คันนี้แล้วเมื่อพี่น้องเอ้ย ตุ่ม คันนี้แล้วเมื่อ คันแม่เพิ่นขับเป็นแค่นี้นี่แม่ก็ขับบ่เป็น สิว่าเมื่อแต่ว่าจังหน่อยจึงสิไปอาบน้ำบ่แม่ก็อาบน้ำให้ลูกแล้ว นั่งลูก ยังไม่เข้า ไปเข้าแปดเดือนเลยเด้อพี่น้อง แปดเดือน แปดเดือนเต็มกะ วันมือเบิดเดือนนั่นแหละมื้อนี้วันที่เท่าไหร่บ่จักลืมเลย หึ เมื่อบ่บ้านนำอีแม่ฮะ บ่ลูก หึ ฝนสิตกคือฝนสิตก ใช่พี่น้องรถรถว่าแม็กกับรถสะพอนคนละคัน ขี่คนละคันนะ เพราะว่าแย่งกันซื้อมาคันเดียวเนาะก็เลยซื้อมาสองเลยเนาะ รถไฟฟ้า น้องใบเข่าใหญ่มากเอาให้ใบเข่าแล้วนี่ เออให้เจ้าขี่ไปโรงเรียน เด้อ เอ้าเก่งหัวอีก บ่เอา โอ้มันจะกลัวมันเลย บ่เอาอีกใบเข่าบอกว่าบ่เอา เก่งหัวบ่เอา บ่เอาแล้วก็ยา เหยียบตีนลูกจะเหยียบตีนตัวเอง ฮะพี่น้องจะหน่อยเมื่อ ฟองเดียวนะปานใด อยู่นำแม่เด้อบัดนี้ อ่าไปแล้วว่าวโลด ว่ายังก็บอกฮะ
ว่าให้พ่อ
ว่ายังไงบอกฮะ
อีพาคิดดื้อ
ฮะ ว่า หืม ขี้ดื้อของพ่อนี่แหละ มา